สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับ เราได้มีโอกาสได้จัดโปรแกรมเกี่ยวกับการเลี้ยงดูวัยรุ่นมาหลายรอบแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่มีโอกาสได้คุยกับวัยรุ่นตัวจริง วันนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับน้องๆสองคน ซึ่งผ่านชีวิตวัยรุ่นตอนต้นมาแล้วครับ ตอนนี้ชีวิตเขาอยู่ในช่วงวัยรุ่นตอนกลาง นะครับ ก็ขอพบกับ นิสิตแพทย์ชั้นปีที่1นะครับน้องเบสกับน้องเมย์ครับ ขอบคุณน้องทั้งสองคนครับที่จะมาเล่าเรื่องราวว่าเขาก้าวผ่านชีวิตวัยรุ่นมายังไง แล้วพ่อแม่เขาเป็นยังไงบ้าง เขาสามารถที่จะหลบหลีกหลีกหนีจากการบังคับขู่เข็น จุกจิกจู้จี้หรืออะไรก็แล้วแต่อย่างไรนะครับเบสครับช่วยเล่าหน่อยว่าชีวิตวัยรุ่นของเบสเป็นยังไงบ้าง
ก็ชีวิตวัยรุ่นของผมนะครับก็จะคลุกคลีกับการเรียนเป็นหลักเพราะว่าเป็นแบบสายเรียนเลยแหละก็เรียนเป็นหลัก
ไม่แสบเลยเหรอ
ก็มีบ้างมีบ้างแบบว่าดื้อไม่อยากเรียนหนังสืออะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าบางครั้งมันเรียนถึงจุดจุดหนึ่ง
อืม
เหมือนมันอิ่มตัวอยากไปเล่นเกมบ้างเหมือนคนอื่นทำไมคนอื่นเขาเล่นได้แต่เราไม่ได้เล่นอยากไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนทำไมเราถึงไม่ไปอะไรเงี้ยก็มีอารมณ์แบบนี้บ้าง
อืม ครับนี่แหละครับชีวิตเป็นยังไงตอนวัยรุ่น
ก็ เถลไถลเรื่อยเปื่อยครับก็ <laughs> ไม่ค่อยได้จริงจังกับการเรียนมากครับ
อืม
ก็ใช้ชีวิตที่คุ้มครับรู้สึกว่า ชีวิตมีผ่านไปด้วยแค่ครั้งเดียวครับรู้สึกว่า คงพออายุมากขึ้นคงกลับอายุ14 15ไม่ได้แล้วครับก็ทำให้เต็มที่ครับใช้ชีวิตเต็มเต็มที่ครับ
เพราะว่าเมย์เนี่ยมีความคิดเป็นของตัวเองมากพ่อแม่จะมาทำอะไรกับเราไม่ค่อยได้นะ
ก็ส่วนตัวรู้สึกว่า ผมคิดว่าถ้าเกิดผมทำแบบเนี้ย ถ้ามันผิดพลาดอะไรผมจะไม่รู้สึกเสียใจอะไรลงไปครับก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเชื่อฟังพ่อแม่ทุกอย่างแล้วรู้สึกว่า
อืม
ไม่ได้ทำสิ่งที่ต้องการอาจจะเสียใจมากกว่านี้ครับก็เลย เลือกที่จะทำสิ่งที่ตัวเองคิดว่าเหมาะสมกับตัวเองครับ
แล้วไม่กลัวพ่อแม่เสียใจเหรอ
ผมรู้สึกว่าพ่อแม่น่าจะยอมรับได้กับสิ่งที่ผม ทำลงไปครับ ถ้าเกิดตราบใดที่ทำยังไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ได้ไป ฆ่าใครหรือว่าไปทำอะไรที่มันเกินเหตุที่เราจะทำได้ครับพ่อแม่คงจะไม่ได้เสียใจกับเราขนาดนั้นครับ
พ่อแม่มองเมย์ว่าเป็นเด็กดื้อไหม
ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ <laughs> ก็รู้สึกว่าพ่อแม่จะน่าจะเห็นว่าเราเป็นเด็กที่ ไม่ค่อยเชื่อครับไม่เชื่อง
อืม มีความเป็นตัวของตัวเอง
ครับผมไม่ต้องกว่า
เนาะฟังดูดีกว่าเนาะ ที่เมย์บอกว่าออกนอกลู่นอกทางมันขนาดไหนครับ
ก็ อาจจะไม่ได้ขนาดที่ว่า ออกไป เล่นกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ขนาดอาจจะแค่ประมาณว่าให้อ่านหนังสือก็อาจจะแบบ ไม่เคยอ่านเลยครับก็ ไม่เคยทำตามทุกอย่างทำตามแค่สิ่งที่คิดว่าทำแล้วชอบทำแล้วโอเคก็ทำตามครับอะไรโอเคก็ทำตาม
เพราะว่าเราเองก็มี limit ของตัวเองว่าฉันจะไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางมากมาย
เหมือนกับพ่อแม่ตั้งกรอบไปเท่านี้ครับผมก็ทำกรอบให้ใหญ่ขึ้นเฉยๆครับไม่ได้แบบ
อืม อืม
ตะลุยโลกกว้างแบบ100%ขนาดนั้นครับ
อืมอันนี้เหมือนรายการนินทาพ่อแม่นะ พ่อแม่จุกจิกจู้จี้ขี้บ่นไหมเบสครับ
ปกติ ปัญหาเนี่ยจะเกิดกับคุณแม่จะเป็นส่วนใหญ่คุณพ่อนะไม่ค่อยเป็นหรอก
อืม
แต่ก็มีนะครับคุณแม่ก็บ่นบ้างแต่ก็คือไม่ได้บ่นอะไรหรอกก็เรื่องความสะอาดของผมนี่แหละ
อืม
กินของก็วางไว้ บางครั้งมันขี้เกียจที่จะลุกไปเก็บอะฮะก็วางไว้อีกอย่างก็เป็นเรื่องความเคยชินด้วยเพราะว่าเมื่อก่อนเด็กๆเนาะ คุณแม่ก็เก็บให้ตลอดพอเราโตมาเราก็รู้สึกว่าเออก็วางไว้เดี๋ยวก็คงมีคนมาเก็บก็คือคุณแม่แหละมาเก็บ
อืม อืม
แบบนี้ก็เป็นความเคยชินก็โดนบ่น แต่มันเป็นแบบว่าเหมือนเป็นนิสัยแล้วแต่ปัจจุบันก็พยายามจะแก้แก้อยู่เพราะว่า มองดูแล้วมันก็เป็นเรื่องที่มันไม่ได้ดีอะ
แต่ไม่ได้แก้ให้แม่บ่นน้อยลง
ก็อยากให้บ่นน้อยลง
เวลาแม่บ่นเยอะๆมันรู้สึกยังไงอะในฐานะวัยรุ่นจำอารมณ์ตอนนั้นได้ไหม
โอ้รู้สึกแบบ อึดอัดมาก
อืม
รู้สึกว่า มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอแบบแค่ ขยะหนึ่งชิ้นที่เรากินหมดแล้ว มันต้องบ่นแบบนั้นเลยเหรอ
บ่นขนาดไหนอะแม่บ่นขนาดไหน
ก็บ่นแบบบ่นแบบปุ๊บอย่างเงี้ยครับบ่นว่าไม่ทิ้ง
อืม ยาวเลยเหรอ
ก็ บางครั้งก็ยาวครับมันแบบ
เออ
วางเต็มโต๊ะอย่างเงี้ยครับแบบกินข้าวเซเว่นวางไว้เต็มโต๊ะอย่างเงี้ย ก็โดนบ่น
มีขุดเรื่องเก่าๆมาพูดไหม ไหนเคยสัญญากับแม่ว่าอะไรเงี้ย
อ๋อมีเยอะเลยครับอันนี้จะไม่เกี่ยวกับเรื่องอันนี้ก็นี่เป็นเรื่องลืมของฮะ
อืม
คือผมมาเป็นคนที่แบบขี้ลืมมาก ไอ้เหมือนของสำคัญสำคัญ พวกดินสอปากกาพวกเนี้ยหรือกุญแจบ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบทำหายไม่รู้ทำไมไอ้กระเป๋ามันชอบหล่น
อืม
บางแม่บอกว่าไหนครับ ผมไปบอกแม่ว่าครั้งหน้าครับแม่มันจะไม่หายอีกแล้วพอผมทำหายอีก ก็บอกว่าไหนบอกครั้งที่แล้วจะอย่างเงี้ยก็พูดอย่างเงี้ยทุกครั้ง ตลอดผมก็เอามันอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ย
อืม ทำไมวัยรุ่นเนี่ยเวลาคุณพ่อคุณแม่จุกจิกจู้จี้ขี้บ่นไม่มองเป็นเรื่องตลกหรือขำมันไม่ตลกเหรอใน moment นั้น
มันไม่ตลกเลย
อ๋อ
มันรู้สึก ไม่ดีเลยฮะเหมือนกับว่าเรารู้สึกเหมือนว่าเราโตแล้วอะ
อืม
ทำไมต้องมาบ่นเราคือการที่พ่อแม่บ่นมันให้เซนส์เหมือนเราเป็นเด็กที่ยังดูแลตัวเองไม่ได้
อืม ก็จริงอะก็ไม่รับผิดชอบไงกินแล้วก็ทิ้งของไว้อย่างนั้น
ก็อย่างนั้นแหละ
ครับเมย์มองยังไงบ้างคุณพ่อคุณแม่จุกจิกจู้จี้ขี้บ่นไหม
ขี้บ่นมากครับ <laughs> ผมมองว่าก็เป็น
เหรอ
ถ้าในตอนนั้นก็รู้สึกว่ารำคาญครับ
อืม
รู้สึกว่า ก็นี่ไงก็ผ่านก็บ่นไปแล้วก็หยุดสิพอแล้วบ่นแล้วก็พอแล้วไม่ต้องบ่นต่อเรื่อยๆครับแต่ตอนนี้ก็คงรู้สึกว่า ก็ถ้าตอนนี้ก็รู้สึกว่าเป็นช่วง เป็นช่วง ช่วงของพ่อแม่ครับที่เขาจะรู้สึกว่าเขาต้องทำให้ลูกเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะก็คงเป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่มองได้ครับ
อืม อืม รู้สึกรำคาญไหมเวลาเขาบ่น
ก็ให้ตอนนั้นก็คือรำคาญครับ
อืม
ถ้าในตอนที่โดนบ่นก็คงรำคาญครับรู้สึกรำคาญมากๆเลยครับ
เห็นคำว่ารักไหม ออกมากับการบ่นเขาบ่นเพราะเขารักเขาชอบบอกพี่อย่างเงี้ยพ่อแม่วัยรุ่นน่ะ
ก็มันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วครับว่าคงไม่มีพ่อแม่คนไหนที่แบบไม่รักลูกอะครับทุกคนคงรักแต่ว่าบางทีการแสดงความรักในรูปแบบอื่นๆนะครับบางทีมันไม่ได้เข้ามา
อืม
เราไม่ได้รู้สึกกับความรักแบบนั้นนะครับ
อืม
สมมติว่าถ้าเกิดพ่อแม่บ่นผมผมก็คงไม่รู้สึกว่านี่ความรักที่พ่อแม่มอบให้ครับ
อืม
แน่ๆครับว่ามันก็คือเป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งของเด็กอะครับมันจะมองอีกแบบหนึ่งอยู่แล้วครับ
อืม เรื่องที่สองครับรู้สึกว่าถูกบังคับไหม
ม
ในชีวิตของวัยรุ่น
ี บาง moment รู้สึกเหมือนถูกบังคับอะ แบบ เราไม่ได้อยากทำแบบนั้น แต่ก็โดนบังคับให้ต้องทำแบบในสิ่งที่เราแบบไม่ได้ต้องการ
อืมมันขนาดไหนเช่น
เช่น มันมีตอนที่จะสอบเข้ามหาลัยเนาะ ผมก็ไม่ได้อยากสอบเข้าโครงการนี้ แต่เหมือนกับว่าคุณพ่อเห็นศักยภาพ เห็นอะไรในตัวผมซึ่งผมอาจจะไม่เห็นก็ได้ถึงไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเองขนาดนั้นนะเขาก็บอกว่าอยากให้ผมไปสอบเชิงแบบบังคับนิดนึงอ่ะ
อืม อืม
ก็บังคับเลยแหละให้ผมไปสอบผมรู้สึกว่าทำไมผมต้อง ทำด้วยแล้วผมรู้สึกว่าผมไปไม่รอดแน่ผมทำไม่ได้ผมต้องทำ รู้สึกอึดอัดใจมากเหมือนกับว่า กลับบ้านมาก็เจอพ่อ ไปโรงเรียนไม่เจอกลับบ้านมาทุกคืนก็ต้องเจอแล้วเจอกับภาวะโดนบีบอะไรเงี้ยทุกคืนทุกคืนรู้สึกไม่ไหว
อืม อืม อืม
ทำไมต้อง ชีวิตเป็นของเราทำไมต้องทำตาม
อืม
คนอื่นขนาดนั้นน่ะมันเป็น
ต้องการอิสรภาพ
ใช่ใช่ประมาณนี้เลยครับ
อืม
ใช่
แล้วรู้สึกยังไงเวลาถูกบังคับ
อึดอัด รู้สึกว่าทำไมเขาไม่ฟังเรา หรือบางครั้งเขาก็ฟังเรานะครับแต่ทำไมเขาไม่ฟังเหตุผลเรามากกว่านั้น หรือบางครั้งเขาก็ฟังเหตุผลของเรานะครับ แต่เขามีเหตุผลของเขาอะซึ่งมันใหญ่มากมันแบบ เขามีเหตุผลของเขาซึ่งเขา
แปลว่าเราก็ไม่เข้าใจเหตุผลของเขา
ใช่เราก็เหมือนกับว่า
หรือไม่พยายามจะเข้าใจเพราะเรามีเหตุผลของเรา
อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นอันหลังนี่แหละ
อืม
บางครั้ง ตอนที่เราโมโหอะ ทะเลาะกันอะ เราก็มีเหตุผลของตัวเองไม่ใช่แค่ผมนะครับก็คุณพ่อด้วย
อืม
มันก็คุยไม่รู้เรื่องอะเพราะว่าแต่ละคนก็มี แบบของตัวเองอ่ะ
อืม
มันไม่ฟันนะครับ
อืม
ครับ
น้องล่ะครับจะพูดว่าถูกบังคับบ้างไหมในชีวิตของการเป็นวัยรุ่น
ก็
หรือบังคับฉันไม่สำเร็จ
มันก็ต้องมีอยู่แล้วครับเพราะว่ามันก็เหมือนกับว่าความคาดหวังของพ่อแม่ก็ต้องมีให้กับ ความคาดหวังมันมาพร้อมกับสิ่งที่เรียกว่าการบังคับที่ต้องทำนะครับเช่นสมมุติว่าพ่อแม่อยากให้เรา สอบเข้าที่นี่ได้ก็ต้องมีการอ่านหนังสือต้องมีการ fix ตารางเวลาตามที่พ่อแม่เคยผ่านมาครับ ถามว่า ผมชอบไหมก็คงจะไม่ชอบครับแต่ก็ ถ้าเกิดอะไรทำได้ก็ทำอันไหนไม่ทำได้ก็ไม่ทำ ครับ
มีตารางเวลาเลยเหรอตื่นกี่โมง อ่านหนังสือกี่โมงถึงกี่โมงขนาดนั้นไหมอ่ะ
มันไม่ใช่เชิงตารางขนาดนั้นครับก็ประมาณว่าตื่นมาค่อยอ่านหนังสือ
อืม
ก็อ่านหนังสือไปเรื่อยๆครับแต่ว่า <laughs> ตอนผมเองผมรู้สึกว่าผมมุมมองผมมันอีกมุมมองหนึ่งผมรู้สึกว่าการอ่านหนังสือไม่ใช่ ทุกอย่างครับไม่ใช่ว่าทุกอย่างต้องการอ่านหนังสือนะตื่นเช้ามาอ่านหนังสือหน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสามหน้าสี่หน้าห้าเย็นมาบ่ายอ่านหกเจ็ดเก้าสิบก็จะรู้เรื่องมันคงไม่ใช่ครับ ก็เลยรู้สึก
เพราะว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่เห็นน้องกำลังอ่านหนังสืออยู่ท่านคงมีความสุข
ว่าผมก็คิดว่างั้นเหมือนกันครับ
ถ้าเห็นเรากำลังเล่นเกมล่ะ
ก็อีกอย่างหนึ่งครับ
เป็นยังไง
ก็จะไม่มีความสุขครับก็จะรู้สึก ตื้อๆๆนะครับรู้สึกแบบไม่พอใจครับ
อืม ตัวนี้มีการดูดคำพูดนะครับ
รู้สึกหมายถึงว่าแบบรู้สึกไม่ค่อยโอเคผมก็แบบพูดแบบเหมือนกับแม่บ่นอยู่อะไรเงี้ยครับ
เบสล่ะครับรู้สึกว่า การอ่านหนังสือ
ครับ
กับ อะไรอ่ะ การเล่นเกมดูมันเป็นอะไรที่ขัดกันเนาะเราก็อยากจะมีความสุขกับการเล่นเกมอ่านหนังสือเราก็รู้ว่าสำคัญแต่พ่อแม่รู้สึกว่ามันสำคัญมาก
ใช่ ครับ คือเล่นเกมส่วนพ่อแม่ก็จะรู้สึกว่ามันไม่สำคัญนะมันเหมือนเป็นสิ่งที่นอกเหนือ เอางี้ดีกว่าเหมือนสิ่งที่ไม่มีประโยชน์นะ
แล้วมันมีประโยชน์เหรอ
จริงๆมันก็ มันไม่ได้มีประโยชน์แบบว่าทำให้เรา อะไรขนาดนั้นนะมันมีเชิงในเรื่องของการรีแลกซ์
อืม
แน่นอนว่าเราอ่านหนังสือ ถึงแม้เราจะชอบอ่านนะ แต่มันก็ต้องมีจุดที่มันต้องพอบ้าง ซึ่งพอเวลาเราหยุดพักใช่ไหมฮะ เราอาจจะบางคนหยุดพักอาจจะนั่งเฉยๆ อาจจะฟังเพลงก็ได้บางคนผมก็เห็นนะเขาไม่ติดเกมเพื่อนผมบางคนก็ฟังเพลงวาดรูปก็มี
แต่รีแลกที3 ชั่วโมงเล่นเกม
อืม นี่มันรู้สึกว่าก็เยอะเกินนะ <laughs> อาจต้องมีการปรับสักนิดนึง
อืม เราเองก็รู้ตัวว่ามันเยอะไปแต่มันสนุกเหรอ
ใช่ อ๋อพอเล่นถึงจุดนั้นนะครับจุดที่มันเล่นเยอะๆอะมันรู้สึกเหมือนกับว่ามันหยุดไม่ได้ไม่รู้ทำไม
อืม
คือระบบของเกมมันจะออกแบบมาให้มีแพ้กับชนะใช่ไหม แล้วพอเรารู้สึกเราแพ้ มันก็รู้สึกว่าเราอยากจะชนะ แบบเนี้ยมันก็เลยเป็นแรงผลักดันให้เราเล่นได้นานเหลือเกินที่บอกว่าขออีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง ก็เป็นซะแบบเนี้ยครับ
นี่คือคำว่าติดเกมเนาะ มันถูกดีไซน์มาให้เป็นอย่างนี้
น่าจะเป็นประมาณนี้เลย ใช่ครับมันมีแพ้มีชนะเราไม่มีใครอยากแพ้หรอก
ครับ อืม
ครับ
เบสครับเมื่อกี้เบสเริ่มพูดถึงการมีอารมณ์ของวัยรุ่น
ครับ
อารมณ์มันเป็นยังไงอะ เมื่อกี้เห็นบอกมีเถียงกับพ่อแม่อะไรเงี้ยเอออารมณ์มันขนาดไหนอะตอนนั้น
อ๋อ โอ้โหแรงเลยครับ ก็มีได้ถึงขนาดที่ว่าตะคอกอย่างเงี้ยครับ
อืม
ตะคอกนี่คือตะคอกแบบจริงจังเลยนะครับตะคอกแบบเสียงดังมาก
อืม กับพ่อแม่นะ
ใช่ครับ
โอ้ทำไปได้ยังไงอะตอนนั้น
คือปกติผมก็ไม่ทำนะฮะแต่พอจุดจุดหนึ่งที่เหมือนความโกรธ
เออ
ความไม่เข้าใจฮะมันอยู่ในใจเยอะมากแล้วเหมือนกับว่าบางครั้งเรารู้สึกไม่ดีกับคุณพ่อหรือคุณแม่มากนะ
แปลว่าเก็บกด
อ่ะมันประมาณนี้เลยครับประมาณว่าเราก็เห็นคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนที่ดีทำเพราะห่วงเราแต่บางครั้งเราก็ไม่สบายใจแต่ก็รู้ว่าเออมันเป็นสิ่งที่ดีนะเราก็เก็บเอาไว้ไม่เป็นไรก็มันคือสิ่งที่ดีเขาพอละ
อืม อืม
แต่พอจุดจุดหนึ่งมันเหมือนเยอะเกินไปอะ มันก็เลยเหมือนเช็คบิลนะ <laughs> เออเหมือนว่า
อืม
<laughs> นั่นแหละก็คือออกมาหมดเลยครับเรื่องเก่าๆที่เราเก็บไว้ทุกอย่าง
อืม อืม อืมแสดงว่าเราก็ขุดเรื่องเก่ามาพูดเหมือนพ่อแม่เหมือนกันเนาะ
ใช่เลยครับ
เออ
ถูกต้องเลยฮะเราจะนึกถึงเรื่องวันวานที่เขาทำแล้วเราไม่ชอบเงี้ยมาพูด
อืม อืม
พอเรานึกถึงเรื่องอดีตมันก็เหมือนเรื่องทวีเหมือนเติมเชื้อเพลิงอะฮะ เราก็จะคุมไม่อยู่เลยพอตอนที่ผมตะคอกผมจำได้แล้วผมแบบเหมือนสติหลุดไปเลยฮะไม่รู้ว่าพูดอะไรไปด้วยซ้ำ
อืม
แล้วเหมือนหัวมันวิ่งวิ่งวิ่งเหมือนมีใครตบหัวแล้วแบบไม่รู้พูดอะไรออกไป
พอระเบิดออกไปแล้วสบายใจหรือเสียใจ
พอระเบิดออกไปปุ๊บมันจะเกิดความโล่งก่อนเพราะว่ามันคือสิ่งที่มันอยู่ในใจเรามานานมาก
ได้ระบาย
ได้ระบายพอเราพูดเสร็จปุ๊บ จะเสียใจละมันเป็น step ต่อมาก็เสียใจมากเลย
อืม อืม
สกหันตรง ครับ
อารมณ์วัยรุ่นเป็นยังไงบ้างอะ เมย์
สำหรับผมนะ
อืม
ก็มันก็เป็นอารมณ์ที่เหมือนกับว่าอารมณ์ที่เหวี่ยงนิดนึงนะครับมันจะเหวี่ยงเหวี่ยงนิดนึงเพราะว่า ผมรู้สึกว่าแบบพอเป็นวัยรุ่นมันหลุดจากกรอบมากขึ้นนะครับก็เลยจะมีอารมณ์ที่ไม่ชอบมากๆในหลายๆเรื่องครับ แล้วอารมณ์ที่ชอบก็มีอารมณ์ที่ดีใจก็มีเหมือนเป็นไบโพล่าคนหนึ่งเลยนะครับถ้าช่วงแบบช่วงแรกๆครับ
อืม เพราะว่าอารมณ์มันวุ่นวับ
อืม
อารมณ์มันตามสถานการณ์เลยว่าอยู่ดีเดี๋ยวคุยดีก็ยิ้มสนุกสนานวันพอจริงจังก็ depress ตกลงไปมากๆก็มีครับ
อืม มีคำคำหนึ่งที่วัยรุ่นชอบพูดกับพี่แล้วน่าหมั่นไส้มากวัยรุ่นต้องการอิสรภาพช่วยบอกหน่อยมันคืออะไร
ครับ อิสรภาพ
ก็เหมือนกับว่าการที่ไม่ถูกตีกรอบไว้จนมากเกินไปครับเพราะรู้สึกว่าทุกคนจะมี limit ของตัวเองอยู่แล้วครับไม่มีใครที่ว่าออกจากพ่อแม่ไปปุ๊บไปสูบยาไปทำทุกอย่างทันทีมันไม่มีหรอกครับนอกจากว่าจะถูกจำกัดกรอบไว้เล็กนิดเดียวครับแต่ละคนจะมี
อืม
พ่อแม่แต่ละคนจะมีกรอบที่ต่างกันครับผมว่าสมในมุมมองผมรู้สึกว่ายิ่งพ่อแม่ให้กรอบกว้างมากจะทำให้ลูกอะหลุดออกจากกรอบมันยากมาก ยิ่งแคบมากยิ่งหลุดง่ายมากแล้วก็ยิ่งหลุดไปไกลมากด้วยครับ
เพราะว่าพวกเรามโนมากเกินไปเป็นห่วงมากเกินไปจน
ส่วนตัว
จำกัดอิสรภาพของน้องๆ
ผมรู้สึกว่า เป็นห่วงมากเกินไปมันจะจำกัด ไม่ใช่อิสรภาพมันจะจำกัดขอบเขตในการใช้ชีวิตของเราครับ ผมรู้สึกว่าอิสรภาพในมุมมองผมคือ ไม่ได้ออกไปไหนให้อยู่แต่ในบ้านผมรู้สึกว่าไม่ใช่อย่างนั้นมันรู้สึกว่ามันเป็นการจำกัดที่ว่า ให้ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มากกว่าครับจำกัดเหมือนกับจำกัดในแง่ของการกระทำมากกว่าไม่ใช่จำกัดในแง่ของขอบเขตนะครับ
ถ้าพี่จะพูดในฐานะเป็นพ่อพี่ก็จะมองว่าก็สังคมในปัจจุบันมันน่าอันตรายนี่ เนาะแล้วคุณไปท่องโลกไซเบอร์แล้วไปเจอใครก็ไม่รู้
อืม
เดี๋ยวเกิดไปเสพยาไปแว้นไปโดนฆ่าตาย พ่อหัวใจสลาย น้องเข้าใจพวกเราบ้างไหมอ่ะ
ผมรู้สึกว่าถ้ามันได้เรียนรู้อะครับมันจะมีกรอบของมันอยู่แล้วครับ
อืม
มันก็คงในมุมมองผมนะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเราได้เรียนรู้มามันน่าจะไม่หลุดออกจากครรลองปกติมากขนาดนั้นครับก็ ผมรู้สึกว่าถ้าเกิด ตัวผมเองก็คงจะไม่ไปแว้นไปอะไรอยู่แล้วครับ
หลังๆผมก็ว่ามันน่าจะต้องคุยกันนะ
อืม
คือบางครั้งเด็กคิดว่ากรอบที่พ่อแม่ให้มันแย่แต่กรอบที่เขามีในหัวนะมันดีมากมันกว้างอิสระ
อืม
แต่คือด้วยการที่ว่าเขาเป็นเด็กอ่ะเขารู้ได้ไงว่าอิสระอันนั้นมันคือดี
อืม
เหมือนไอ้คำที่บอกว่าพ่อแม่อาบน้ำร้อนมาก่อนถึงแม้มันจะใช้ไม่ได้100%นะฮะ แต่มันก็มีส่วนที่ถูกต้องเหมือนกันเพราะเขาอาจจะเคยออกมาทางนี้แล้ว เขาก็มาบอกเรา แบบเนี้ยผมว่ามันก็คือต้องคุยกัน ถามกัน
เบสคิดว่าการพูดคุยเป็นทางออกระหว่างพ่อแม่วัยรุ่นกับวัยรุ่น
ใช่ครับบางครั้ง วัยรุ่นเขาคิดไปเองว่าพ่อแม่ ต้องคิดแบบนี้หรือบางครั้งพ่อแม่ก็คิดเองว่าวัยรุ่น ต้องคิดแบบนี้ซึ่งบางครั้งอาจจะไม่ตรงกันพอไม่ตรงกันเสร็จปุ๊บคนหนึ่งสั่งแบบนึงคนหนึ่งห้ามแบบนึงอีกคนหนึ่งก็คิดอีกแบบนึงเพราะฉะนั้นมันก็แย่เลยก็มีมันขัดแย้งไปหมด
ว่าทำไมพ่อแม่กับวัยรุ่นไม่ได้คุยกันน่ะ ทุกวันเนี่ย
ผมได้คุยนะครับผมได้คุยกับแม่ประจำนะแต่แค่ว่าบางทีการที่แม่เราบอกเราทุกอย่างครับฟีดเราทุกอย่าง
เหรอ อืม
อย่างที่บอกไปครับสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับถ้าเราไม่ลองของจริงเราก็ไม่รู้เป็นยังไงครับ
อืม อืม
แม่บอกว่าสมมติแม่บอกว่านี่นะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเราก็ไม่เห็นว่ามันเป็นยังไงเราเห็นแค่แบบเออ
อืม
แล้วไง เราไม่รู้สึกว่ามันเราไม่รู้สึกว่าเราเคยผ่านมาก่อนนะครับถ้าเราเคยผ่านมาก่อนแล้วรู้สึกมันไม่ดีเราจะจำได้ว่าโอเคเรื่องนี้ไม่ดีนะ แต่ถ้าเกิดเราไม่เคยผ่านมาก่อนมันก็จะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่แล้วไงทำไมต้องสนใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมากกว่า
แค่ฟังไม่พอ อยากจะลองทำ อันนี้พี่มองในฐานะเราเป็นผู้ใหญ่เนาะอ๋ออยากจะลองทำลองไปเสี่ยงมาลูก
มันก็ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดมันไม่ลองมันก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปครับ
อืม
มันรู้สึกว่าการที่เราเติบโตมันต้องเติบโตบน พื้นฐานของการได้ลองทำทุกอย่างครับถ้า ก็เช่นกันถ้าสมมติว่าเราไม่เคย มา สมมติเราจะเรียนหมอใช่ไหมครับเราไม่เคยเห็นว่าหมอทำงานยังไงเราได้ฟังแค่ว่าโอเค หมอนะก็รักษาคนไข้นู่นนี่นั่นนั่น ครับแล้วมันจะมีพวกค่ายอะไรพวกนี้มาทำไมเพราะผมรู้สึกว่าในวันผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเรายิ่งได้ลองทำอะไรดูเราจะรู้สึกในสิ่งสิ่งนั้นมากยิ่งขึ้นครับ
ทีนี้น้องมีทริคไหมในการรับมือกับพ่อแม่ เพราะว่าคงมีวัยรุ่นหลายคนกำลังฟังเราอยู่แล้วเขาจะไปรับมือกับพ่อแม่อย่างไรทำไงเมื่อพ่อแม่จุกจิกจู้จี้ขี้บ่นขุดเรื่องเก่ามาพูดทำไงเมื่อพ่อแม่บังคับ นะทำไงเราพ่อแม่ไม่ให้อิสรภาพ เราจะรับมือยังไงพวกนี้
คืออย่างผมนะฮะ ประเด็นแรกเลยคือสุดท้ายแล้วผมคิดว่าการแก้ไขปัญหาก็คือต้องคุยกันอยู่ดีแต่คราวนี้
อืม
ปัญหาการพูดคุยกันคือไม่ใช่วัยรุ่นทุกคนจะ คุยกับพ่อแม่ได้หรือไม่ใช่พ่อแม่ทุกคนจะคุยกับวัยรุ่นมันคงจะแปลกมากเลยที่อยู่มานั่งคุยแม่ผมมีเรื่องไม่สบายใจแบบนี้หรือนี้
อืม
แม่ทำไมแม่ทำแบบนี้อย่างนี้นี้มันคงจะแปลกเพราะมันไม่ใช่สถานการณ์แบบปกติใช่ไหมล่ะ
อืม
ผมคิดว่าทริคก็คือ พยายามจะ บอกคุณแม่ว่าวันนี้อยากจะคุยอะไรอยากจะมีความกล้าที่จะคุยเพราะมันไม่ใช่เรื่องผิดที่ เราไม่พอใจ ไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องผิดที่เราไม่พอใจแล้วเราไปถามเขา เพราะว่ามันคือมันสำคัญจริงๆอะฮะเรื่องปรับความเข้าใจสุดท้ายก็คือต้องคุยกันอยู่ดีกล้า และยอมรับเพราะมันเป็นเรื่องปกติ ที่คนเราจะขัดแย้งอยู่แล้วแต่ที่ต้องทำก็คือต้องแก้ไขความขัดแย้งเนี่ยให้มันคลี่คลายได้
อืม นี่แหละครับมองยังไงเราจะรับมือ กับพ่อแม่อย่างไง
ก็อย่างที่เรสพูดไปก็ต้องคุยกันครับแต่ก็คงจะไม่คุยช่วงที่อารมณ์ร้อนมากๆนะว่าคงต้อง
อืม
ถ้าเกิดช่วงที่แม่ผมร้อนแล้วผมก็คงจะ เงียบใส่ครับก็คงจะเงียบใส่คงไม่อยากคุยด้วยเท่าไหร่ครับก็รู้สึกว่ายิ่งคุยมันยิ่งบั่นทอนจิตใจกันและกันนะครับก็รู้สึกว่าคงจะไม่พูดคงจะเงียบใส่ไปเลยครับ นั่นเป็นทางที่ที่สุดในการคุยกับพ่อแม่เวลาที่ทะเลาะกันนะเป็นหนทางที่สุดก็คือเงียบใส่เลย
ครับ น้องทั้งสองผ่านชีวิตวัยรุ่นตอนต้นมาแล้วซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่อารมณ์หวือหวามากเนาะเราก็ต้องการอิสรภาพอย่างหนักตอนนี้น้องก็เข้ามาสู่วัยรุ่นตอนกลางแล้ว มีวัยรุ่นตอนต้นกำลังฟังน้องอยู่อะแถวแถวป.5 ป.6 ม.1 ม.2 ซึ่งกำลังเป็นช่วงแสบที่สุดน้องอยากจะพูดอะไรกับเด็กวัยรุ่นกลุ่มนี้ครับ
ก็ อยากจะบอก น้องๆว่า ทำอะไรก็ให้คิดเยอะๆครับคิดเยอะๆแล้วก็ ถ้าคิดว่าตัวเองทำแล้วมันไม่ส่งผลเสียอะไรก็ลองทำดูครับมันก็ไม่ได้มีข้อเสียอะไรมากแต่ถ้าเกิดทำแล้วมันส่งผลเสียต่อครอบครัวภาพลักษณ์หรือตัวเราเองก็แนะนำว่า อย่าทำดีกว่า ก็เก็บไว้เป็นสิ่งที่คนฟังมาอย่างเดียวก็พอไม่ต้องลองทำก็ได้ถ้าเกิดเป็นสิ่งที่เสียหายมากๆครับแต่ถ้าเกิดเป็นสิ่งที่ มันไม่ได้แย่เป็นสิ่งที่แบบกลางๆหรือว่าสิ่งที่ดีก็ลองทำดูครับมันก็ไม่เสียหายอะไรแน่ๆครับ
ไม่ต้องลองทุกอย่าง
ใช่ครับ
ครับ เบสเชิญครับ
ก็สำหรับผมนะครับฝากถึงน้องๆป.5 ป.6 ม.1 ป.2 อะไรนะครับ ก็รู้แหละว่ารู้ว่าเข้าใจว่าช่วงนี้มันอยาก เป็นเด็กเพิ่งโตนะฮะรู้สึกว่าอยากจะโชว์ว่าเนี่ยฉันโตแล้วอย่ามายุ่งอะไรอย่างเงี้ย พยายามอย่ามองแต่ในมุมมองของตัวเองอะ พยายามมองในมุมมองของพ่อแม่ด้วย คือบางครั้งเราเข้าใจว่าเราไม่ใช่พ่อแม่เราอาจจะไม่รู้ใช่ไหม แต่คือ ก็ต้องพยายามมองคือเขาก็ห่วงเราอะที่เป็นอย่างนั้นหรือถ้ารู้สึกว่าการห่วงอันนั้นมันมากเกินไป ก็คิดว่าต้องคุยกันอยู่ดีหลักการนะหลักๆก็ต้องคุยกัน ครับ ก็แสบได้นะครับแต่ก็อย่ามากเกินไปอย่าก้าวร้าวมากเกินไป
มี
ต้องมี limit ด้วยนะครับนึกถึงพ่อแม่เยอะๆครับ
เบสครับแต่ถ้าจะพูดถึงพ่อแม่ล่ะ
ครับ
พ่อแม่ควรจะมองเห็นตัวเองมากขึ้นไหมในการเลี้ยงลูกวัยรุ่นเขาก็เลี้ยงลูกวัยรุ่นมาตั้งแต่ คือดูแลตั้งแต่เด็กยังไงก็อย่างนั้นก็ยังใช้คำสั่งเหมือนเดิมแล้วก็มาสร้างความปวดหัวให้กับวัยรุ่นอยากจะ ยอมนะยอมให้เด็กรุ่นใหม่เตือนผู้ใหญ่
ครับ
นะครับเชิญครับ
ก็อยากจะบอกผู้ใหญ่ทุกคนที่กำลังดูอยู่นะครับก็คือ วัยรุ่นกับวัยเด็กเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน นะครับคือมันมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายก็ฮอร์โมนรวมถึงฟังก์ชันการคิดต่างๆก็เปลี่ยนแปลงด้วย การที่จะแบบว่าสอนแบบไหนก็คือสอนแบบเดิมไปเรื่อยๆเนี่ยผมว่าอาจจะไม่เหมาะ เพราะว่าอาจจะเกิดการต่อต้านขึ้นได้ต้องมีอาจมีการปรับเปลี่ยนกันนิดนึง วัยรุ่นมันเป็นวัยที่ต้องการแบบอิสระ อยากให้รู้ว่าเขาโตแล้วเขาดูแลตัวเองได้ ไม่อยากโดนบ่นอะไรเยอะอีกอย่างฮอร์โมนก็พุ่งอีก ก็อยากจะฝากว่าพยายาม เข้าไป มีส่วนร่วมกับกิจกรรมบางอย่างที่ลูกทำด้วย อย่าห่างเหินมากเกินไปนะฮะ พยายามจะเข้าใจว่าลูกเขาทำเพราะอะไร พยายามจะเข้าใจลูกอะในสิ่งที่ลูกทำและที่จะทำด้วย มันยิ่งเสริมทำให้ลูกรู้สึกไว้วางใจเรามากขึ้นมีปัญหาอะไรสามารถคุยกับเราได้ ไม่ใช่ว่ามีปุ๊บโอ้เกมนี้แม่ก็ไม่ชอบแม่มึงแต่สั่งห้ามอย่างเดียวไอ้นี่แม่ก็ไม่ชอบไม่ชอบพอเขามีปัญหาเขาถามใครได้เพราะเขาไม่ไว้วางใจเราก็เราไม่ชอบอะไรของเขาเลย ฉะนั้น พยายามทำให้เขาไว้วางใจอย่าสตริกมากเกินไปหลวมบ้างคืออยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับก็อย่าปล่อยเลยนี่ก็ไม่ได้เหมือนกัน คุมได้แต่อย่าแบบลูกกินข้าวตอนนี้ไม่ได้เลยนะแบบนี้อันนี้ผมว่าไม่ดีแน่มันเกิดการต่อต้านแล้วถ้าเกิดมันเกิดมาปุ๊บมันแก้ยากแล้วก็อาจเกิดความยุ่งยากมาภายหลังได้ครับ
ทำให้เขาไว้วางใจน่าจะเป็นคำสำคัญจากเบสครับเชิญครับเมย์จะพูดกับพ่อแม่วัยรุ่นยังไงบ้าง
ใช่
สำหรับผมก็คงจะ ถ้าในมุมมองผมก็คงรู้สึกว่าก็อยากให้ พ่อแม่เลี้ยงลูกเป็นเหมือน เพื่อนหรือไม่ก็พ่อแม่เฉยๆไม่ใช่เป็นเหมือนกับเป็นผู้คุมอะครับ
ผู้คุม
เป็น เหมือนกับว่าถ้าเกิดยิ่งพ่อแม่เป็นผู้คุมเท่าไหร่ลูกก็ยิ่งรู้สึกว่าอยากแหกกฎมากเท่านั้นอยู่ดีครับเขารู้สึกว่าอยากให้พ่อแม่ เป็นส่วนเพื่อนคนหนึ่งของเขามากกว่าครับ
ถ้ากรอบใหญ่จะแหกกฎน้อย ถ้ากรอบยิ่งเล็กยิ่งอยากจะแหกกฎใหญ่
ใช่ครับ
อันนี้เป็นคำสำคัญจากเมย์ครับพี่จะลองสรุปเรื่องราวที่เราพูดคุยกันในวันนี้ให้ฟังนะครับว่าเอ๊ะจริงๆแล้ววัยรุ่นเนี่ยคงไม่ชอบเนาะ ที่จะให้พ่อแม่เนี่ย จุกจิกจู้จี้ขี้บ่นหรือบังคับเขาเขารู้สึกรำคาญและอึดอัด นะครับเขารู้สึกว่าเขาโตแล้วต้องการได้อิสรภาพนะครับขณะเดียวกันฮอร์โมนก็ พุ่งกระฉูดนะครับทำให้มีอารมณ์หวั่นไหวทั้งในทางเศร้า ทั้งในทางโกรธแล้วก็เกิดเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน นะครับเขาไม่ได้แกล้งนะครับนี่เป็นฮอร์โมนปกติที่เกิดขึ้นในวงการวัยรุ่นขณะเดียวกันวัยรุ่นเองก็คงไม่เข้าใจหรอกพ่อแม่ก็ฮอร์โมนกำลังลด เข้าสู่วัยทองก็เป็นเรื่องของฮอร์โมนเหมือนกันนะครับที่ทำให้เมื่อพ่อแม่วัยรุ่นมาเจอวัยรุ่นจึงเกิดเรื่องราวเหล่านี้สำหรับทางออกสำหรับน้องๆทั้งสองที่บอกก็คือเอ๊ะทำไงให้เรามา มีโอกาสได้พูดคุยกัน นะครับกล้าที่จะพูดคุยกันครับต้องสร้างเวทีในการสนทนาของครอบครัวครับเราไม่ชอบตรงไหนเราอยากจะให้แม่ปรับเปลี่ยนตรงไหนแม่ไม่ชอบอะไรยังไงบ้างแล้วคุยกันด้วยเหตุผลน่าจะเป็นทางออกแล้ววันหนึ่งครับเขาก็จะก้าวข้ามสิ่งเหล่านี้ไปครับแล้วมองย้อนกลับมาเขาอาจจะเข้าใจเรามากขึ้นก็ได้ นะครับนั่นนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะที่สร้างความปวดหัวให้กับพ่อแม่วัยรุ่นจำนวนมากขอบคุณน้องทั้งสองคนที่มาสะท้อนให้เราได้เห็นแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าอ๋อวัยรุ่นตัวจริงเขาคิดอย่างไร ขอให้สนุกกับการเลี้ยงลูกวัยรุ่นนะครับทำความเข้าใจครับจะทำความเข้าใจได้ยังไง ก็หยุดพูดสิครับพ่อแม่ แล้วฟังลูกหน่อย เมื่อเข้าใจแล้วนะครับเราจะจัดการเรื่องราวได้ดีขึ้นวัยรุ่นครับวัยรุ่นเองก็หยุดพูดบ้าง แล้วก็ฟังพ่อแม่ให้เข้าใจด้วย ถ้าต่างฝ่ายต่างเข้าใจซึ่งกันและกัน น่าจะทำให้เกิดความสุขได้เพราะรักอย่างเดียวไม่ได้ทำให้เกิดสุขครับรักต้องบวกความเข้าใจซึ่งจะต้องมาจากการพูดคุยครับสำหรับวันนี้ผมกับน้องทั้งสองคนขอลาไปแต่เพียงแค่นี้นะครับเลี้ยงวัยรุ่นให้สนุกนะครับอยู่กับพ่อแม่วัยรุ่นให้มีความสุขนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ